JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างคะสบายดีกันไหมคะ กลับมาพบกับคุณครูขวัญอีกครั้งนะคะคุณครูรุ่งนิภาปานประสงค์ค่ะในรายวิชา สังคมศึกษาค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็เป็น ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กๆทำการบ้านตามที่คุณครูสั่งกันได้หรือเปล่าเอ่ย สำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนกันในหัวข้อเรื่องอะไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะที่เราจะเรียนกันก็คือหัวข้อเรื่องสิ่งแวดล้อมระหว่างบ้านกับโรงเรียนค่ะ ให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือสังคมศึกษาค่ะและเปิดหน้า 90 นะคะ คุณครูจะให้เวลาเด็กๆนั้นได้หยิบอุปกรณ์การเรียนทั้งหนังสือแบบฝึกหัดและหนังสือเรียนรวมทั้งอุปกรณ์การเรียนด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆนั้นหยิบมาพร้อมแล้วให้เปิดหน้า 90 ค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะสิ่งแวดล้อมระหว่างบ้านกับโรงเรียน แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนนะคะคุณครูก็มีคำถามมาให้เด็กๆได้คิดและลองตอบคำถามกันนะคะ คำถามแรกก็คือในระหว่างที่นักเรียนเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนเนี่ยนักเรียนพบเจออะไรบ้างคะ ลองคิดสิคะว่า ระหว่างทางที่นักเรียนกลับจากโรงเรียนเนี่ยไปบ้านเนี่ยหรือจากบ้านมาโรงเรียนเนี่ยนักเรียนพบเจออะไรบ้างระหว่างทาง ตอบกันได้ไหมคะมีหลายอย่างเลยใช่ไหมคะทั้งถนนต้นไม้ คนบ้าน เจอสารพัดเลยก้อนเมฆท้องฟ้าใช่ไหมคะ และข้อ2นะคะสิ่งใดบ้างที่เป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ สิ่งที่เราเห็นตลอดทางที่เราไปโรงเรียนหรือกลับบ้านนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆและนักเรียนรู้ไหมคะว่าสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเนี่ยมีอะไรบ้าง และข้อ3นะคะสิ่งใดบ้างที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ตอบกันได้ไหมคะ เอาละค่ะ ถ้ายังตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเข้าสู่บทเรียน และเมื่อนักเรียนได้เรียนนะคะ นักเรียนก็จะตอบคำถามที่คุณครูให้นักเรียนได้คิดก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนได้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปกันเลยค่ะ สิ่งแวดล้อมนะคะ ในหัวข้อแรกให้นักเรียนเปิดหน้า 91 นะคะ ในชีวิตประจำวันเนี่ย ระหว่างการเดินทางจากบ้านมาโรงเรียนในตอนเช้า และเดินทางจากโรงเรียนกลับบ้านในตอนเย็นเนี่ย จะเห็นได้ว่าก็จะมีสิ่งต่างๆมากมาย เช่น แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ท้องฟ้า เมฆ ต้นไม้ ถนน รถยนต์ ผู้คนที่กำลังเดินทางนะคะ หรือแม่ค้าที่กำลังขายของ หรือเราอาจจะเห็นชาวนากำลังปักดำต้นข้าว ถ้าเป็นในชนบทนะคะ หรือผืนนาที่เขียวขจี ฝูงโคและกระบือที่เกษตรกรเลี้ยงไว้ บ้านเรือนที่ตั้งเรียงรายอยู่สองฟากถนนนะคะ หรืออาจจะเจอตึกและอาคารสูงขนาดใหญ่ถ้าเป็นอยู่ในเมืองนะคะ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเหล่านี้ล่ะค่ะ เราก็จะเรียกว่าสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะ ซึ่งสิ่งแวดล้อมเนี่ยเด็กๆรู้ไหมคะว่าแบ่งออกได้กี่ประเภท คำตอบก็คือ 2 ประเภทค่ะ ได้แก่ 1. สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และ 2 นะคะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ เรามาดูกันที่ประเภทแรกกันก่อนนะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติค่ะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าธรรมชาติ แสดงว่ามันหมายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ซึ่งเราก็จะแบ่งออกได้ เป็นสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่เป็นสิ่งมีชีวิตก็คือเป็นสิ่งที่มันสามารถเจริญเติบโตได้นะคะ แล้วก็มีการกินอาหารและก็น้ำได้ค่ะ เขาเรียกว่าสิ่งที่มีชีวิต แต่ถ้าเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตก็คือ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ กินอาหารและน้ำไม่ได้ และถ้าไม่ดูแลรักษาเนี่ยก็อาจผุสลายหรือเสื่อมโทรมได้นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติกันบ้างนะคะ อยู่ในหน้า 92 นะคะ เด็กๆเปิดตามดูได้เลยค่ะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตก่อนนะคะ ก็อย่างเช่น ก้อนเมฆ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ก้อนหิน แหล่งน้ำพวกนี้นะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต ซึ่งไม่สามารถเจริญเติบโตกินอาหาร หรือหายใจได้นะคะ หรือเจริญเติบโตได้นั่นเองค่ะ ส่วนสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็อย่างเช่นมนุษย์เนี่ยแหละค่ะ คนเรานั่นเองหรือสัตว์ต่างๆ หรือว่าต้นไม้เป็นต้นนะคะ ต่อไปเรามาดูสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันบ้างค่ะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นก็หมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือดัดแปลงเปลี่ยนสภาพโดยอาศัยสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาตินะคะ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นบ้านนั่นเองที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เครื่องบิน ถนน รถยนต์ โทรศัพท์เคลื่อนที่ หรือเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายต่างๆนะคะ ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาโดยอาศัยสิ่งที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติเอามาสร้างขึ้นหรือดัดแปลงเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นสิ่งต่างๆนั่นเองค่ะ เรามาดูกันถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันบ้างนะคะ การดำเนินชีวิตของมนุษย์เนี่ยจำเป็นต้องพึ่งพาและใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมอยู่ตลอดเวลา สิ่งแวดล้อมก็เลยมีความสำคัญต่อมนุษย์ดังนี้นะคะ เราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ความสำคัญนะคะ มนุษย์เนี่ยต้องใช้ประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติในการดำรงชีวิตอยู่มากมายเลยค่ะ เช่น เราก็นำไม้นะคะมาสร้างที่อยู่อาศัย อาศัยแสงสว่างจากดวงอาทิตย์เนี่ยเพื่อช่วยในการมองเห็นนะคะ อาศัยต้นไม้เพื่อความร่มรื่น มนุษย์เนี่ยก็ยังนำน้ำมาใช้อุปโภคบริโภค และในแหล่งน้ำเนี่ยก็ยังมีสัตว์น้ำซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของมนุษย์อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้มนุษย์ยังใช้ธรรมชาติเป็นแหล่งท่องเที่ยว ทั้งเอาไว้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ เช่นภูเขาป่าไม้ แหล่งน้ำ อากาศบริสุทธิ์ อุณหภูมิที่เย็นสบายนะคะ ล้วนก็เป็นธรรมชาติที่เหมาะสมสำหรับเป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งนั้นนะคะ อย่างในภาพนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 94 นะคะ เราก็จะเห็นว่ามีดวงอาทิตย์เนี่ยช่วยให้แสงสว่าง มนุษย์ก็สร้างบ้านนะคะ เพื่อเป็นที่อยู่อาศัย มีแม่น้ำเนี่ยเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ เช่นปลาหรือกุ้งนะคะ ซึ่งก็ต้องนำมาเป็นแหล่งอาหารให้กับมนุษย์นั่นเอง ต้นไม้นะคะก็ให้ความร่มรื่นแล้วก็ช่วยให้อากาศบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ อย่างในภาพตัวอย่างนะคะ เห็นไหมคะว่ามีภาพน้ำตก ซึ่งน้ำตกหรือแหล่งน้ำนี่แหละค่ะ ก็อาจจะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจมนุษย์นะคะ นำสภาพแวดล้อมที่สวยงามมาเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ หรืออีกภาพหนึ่งนะคะ มนุษย์ก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเพื่อตากอาหารให้แห้งนะคะ เพราะฉะนั้นมนุษย์เรานะคะ ต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติอย่างมากเลยนะคะ มาดูความสำคัญของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกันบ้างนะคะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยก็ล้วนแต่มีวัตถุประสงค์เพื่อตอบสนองความต้องการ ความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตให้แก่มนุษย์เรานั่นเอง เช่น อย่างในภาพนะคะ สัญญาณไฟจราจรและทางม้าลายค่ะ มนุษย์เนี่ยก็สร้างขึ้นมานะคะ เพื่อสร้างความปลอดภัยหรือสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับการจราจรนั่นเองนะคะ รถไฟฟ้ารถยนต์ก็ช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับมนุษย์นะคะ โทรศัพท์เคลื่อนที่ก็ทำให้การติดต่อสื่อสารเป็นไปได้อย่างสะดวกและก็รวดเร็วค่ะ อย่างในภาพนี้นะคะ มนุษย์ก็ต่อเรือเพื่อใช้ในการเดินทางทางน้ำนะคะ มนุษย์สร้างโรงเรียนเพื่อใช้เป็นสถานที่ศึกษาเล่าเรียนนะคะ สิ่งแวดล้อมต่างๆที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั่นเอง ซึ่งมีอยู่รอบตัวเราเลยนะคะ แล้วก็มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต การที่เราไม่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม หรือการใช้อย่างฟุ่มเฟือยเนี่ย ก็ทำให้สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมลง และส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ได้นะคะ เช่น การที่เราเนี่ยปล่อยควันเสียจากรถยนต์ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ การทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำ หรือทำให้น้ำเน่าเสียนะคะ ดังนั้นเนี่ยนักเรียนทุกคนนะคะ หรือพวกเราทุกคนเลยนะคะจำเป็นต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้อยู่ในสภาพที่ดีนะคะ เช่น ช่วยกันปลูกต้นไม้ ช่วยกันนะคะ ดูแลรักษาแหล่งน้ำนั่นเองค่ะ เรามาสรุปบทเรียนที่เราเรียนกันไปในวันนี้กันดีกว่าค่ะ สิ่งที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือหัวข้อเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งก็แบ่งออกได้2ประเภทนะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเนี่ยก็ยังแบ่งออกได้เป็นสิ่งแวดล้อมที่เป็นสิ่งมีชีวิต แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตด้วยค่ะ ส่วนสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็เกิดจากการที่มนุษย์เนี่ยนำสิ่งแวดล้อมที่มีอยู่แล้วในธรรมชาตินะคะนำมาสร้างดัดแปลงให้เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์นั่นเองค่ะ 2เลยนะคะ ก็คือความสำคัญของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งคุณครูก็ได้กล่าวไปแล้วว่ามีความสำคัญอย่างมากเลย ซึ่งเราเนี่ยก็ใช้ทั้งสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเนี่ยมาใช้ในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ต้นไม้ แหล่งน้ำนะคะ หรือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ย มนุษย์นะคะ ก็ต้องอาศัย สิ่งเหล่านี้ในการดำเนินชีวิตให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น เช่น สร้างรถไฟขึ้นมาก็เพื่อให้เราเดินทางได้สะดวก สร้างรถยนต์ขึ้นมาก็เพื่อให้เราเดินทางได้รวดเร็วขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ถึงเวลาทำแบบฝึกหัดกันแล้วค่ะ เด็กๆ ให้นักเรียนนะคะ หยิบแบบฝึกหัดวิชาสังคม แล้วเปิดหน้า 98 นะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ เปิดกันหรือยังเอ่ย เปิดหน้า 98 นะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ เจอกันหรือยังคะหน้า 98 นะคะ มาดูกันที่โจทย์นะคะ ในข้อที่ 6 เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ โดยวาดภาพลงในช่องว่างในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย แล้วก็ตอบคำถามด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนั้นนะคะ ลองคิดดูนะคะว่านักเรียนจะวาดภาพสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติอะไรนะคะ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ยนักเรียนจะวาดอะไรนะคะ ลองคิดไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาช่วยกันทำหรือเฉลยในตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะขอจับเวลา 30 วินาทีให้เด็กๆลองคิดก่อนนะคะ หมดเวลาแล้วล่ะค่ะ เด็กๆคิดกันออกหรือยังเอ่ยว่าจะวาดรูปอะไรคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ เรามาดูกันที่สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติกันก่อนนะคะ เด็กๆก็อาจจะวาดรูปต้นไม้แหล่งน้ำก็ได้นะคะ อย่างในตัวอย่างเนี่ยคุณครูก็จะเป็นรูปภาพแหล่งน้ำนะคะ เด็กๆก็สามารถวาดตามได้เลยนะคะ เพราะว่าแหล่งน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาตอบคำถามข้างล่างนะคะ อันแรกข้อแรกนะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมที่เราวาดก็คือแหล่งน้ำนั่นเอง ข้อที่2นะคะ และแหล่งน้ำเนี่ยมันมีความสำคัญต่อมนุษย์อย่างไร แน่นอนค่ะว่าเราใช้แหล่งน้ำในการอุปโภคบริโภคนะคะ หรือเอามาดื่มเอามาใช้นั่นเองนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ นักเรียนจะดูแลสิ่งแวดล้อมนี้ได้อย่างไร ถ้าเป็นนักเรียนนะคะ หรือเป็นคุณครูเองก็ตามนะคะ เราก็จะทำไมคะ ไม่ทิ้งขยะลงในแหล่งน้ำนั่นเอง ก็เป็นการช่วยดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม เช่นแหล่งน้ำนี้เอาไว้ได้แล้วนะคะ นักเรียนตอบตามคุณครูกันอยู่หรือเปล่าเอ่ย หรือเด็กๆอาจจะคิดเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่แหล่งน้ำก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนจะทำได้เลยค่ะ แต่สิ่งที่คุณครูเอามาให้ดูก็คือตัวอย่างหรือไกด์ไลน์ให้นักเรียนลองฝึกคิดเองก็ได้นะคะ หรือจะลอกตามคุณครูก็ได้ค่ะ ส่วนสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ในช่องว่างที่2นะคะ คุณครูก็ยกตัวอย่างเป็นบ้านละกันค่ะ เพราะว่าวาดง่ายดีนะคะ ให้เด็กๆวาดรูปภาพเป็นบ้านก็ได้ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ มาตอบคำถามกันบ้างค่ะ ข้อที่1นะคะ สิ่งแวดล้อมที่เราวาดก็คือบ้านนะคะ ให้นักเรียนเติมคำว่าบ้าน ข้อที่2 มีความสำคัญต่อมนุษย์อย่างไร แน่นอนค่ะว่าเราอยู่ในบ้านก็เพื่อทำไมคะ สร้างความปลอดภัย และก็เป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์นั่นเองนะคะ ข้อที่3 นักเรียนจะดูแลสิ่งแวดล้อมนี้ได้อย่างไรคะ บ้านของเราเนี่ยเราจะดูแลรักษาอย่างไรคะ ก็อาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ดูแลรักษาความสะอาด หรือเราไม่ทำความเสียหาย เช่น ไม่ขีดเขียนฝาผนังห้องนั่นเอง ก็เป็นการช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมนี้ได้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆตอบตามคุณครูกันได้ไหม หรือนักเรียนอาจจะวาดสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นอย่างอื่นที่ไม่ใช่บ้านก็ได้นะคะ สามารถคิดเองได้ตอบเองได้เลยค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเนี่ย สอดคล้องกับคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้อใดนะคะ แน่นอนค่ะว่าถ้าเราดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ย ก็ทำให้เรามีจิตสาธารณะนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆขีดถูกในช่องมีจิตสาธารณะนะคะ เอาล่ะค่ะเด็กๆ ถึงเวลาที่คุณครูจะต้องไปแล้วล่ะค่ะ คุณครูก็ขอฝากแบบฝึกหัดอันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำต่อให้สำเร็จด้วยนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะ และเด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ให้เวลาออกไปข้างนอกนะคะ ก็ขอให้ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ป้องกันตนเองกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
JSV JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.